สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก แต่ก็เป็นหัวใจสำคัญสำหรับนักวิ่งหลายๆ คนเลย นั่นก็คือเรื่องของการวิ่งเมื่อต้องอยู่ร่วมกับโรคเรื้อรังครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้เนี่ย มาจากบทความที่ลึกซึ้งมากชิ้นหนึ่งเลย เป็นบทความที่เขียนโดยนักวิ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กับภาวะนี้จริง ๆ เขาใช้นามปากกาว่า Aoo Run ค่ะ
อ๋อครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้เขียนในฐานะแพทย์นะคะ แต่เขียนในฐานะเพื่อนนักวิ่งที่แบบกลั่นกรองบทเรียนจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย แล้วก็ข้อมูลที่ไปค้นคว้ามาเพื่อหาทางกลับมาวิ่งอย่างมีความสุขอีกครั้ง
และนั่นคือจุดที่เราต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้
ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์นะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์ แต่เป็นเหมือนการสำรวจกรอบความคิดใหม่ เป็น guideline เชิงความเข้าใจมากกว่า
เพื่อช่วยให้แต่ละคนกลับไปสำรวจแล้วก็ฟังเสียงร่างกายของตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว การปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นที่สุดเสมอ
ถูกต้องอย่างยิ่งค่ะ และมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ผู้เขียนเขาเน้นย้ำไว้ แล้วเราก็อยากจะเน้นตรงนี้เหมือนกัน คือการพูดคุยครั้งนี้จะไม่รวมเรื่องโรคหัวใจค่ะ
อ๋อ ครับผม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าโรคหัวใจมีความซับซ้อน แล้วก็เฉพาะเจาะจงในแต่ละคนสูงมากจริง ๆ คือความผิดพลาดแค่นิดเดียว อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เฉพาะทางอย่างใกล้ชิดเท่านั้นค่ะ
ชัดเจนมากครับ งั้นเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจมุมมองใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้นักวิ่งที่มีโรคเรื้อรัง สามารถเปลี่ยนจากการต่อสู้กับร่างกาย มาเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
และที่สำคัญคือการนิยามคำว่าความก้าวหน้าในแบบที่เป็นของตัวเองจริง
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผู้เขียนเขาเริ่มต้นด้วยการแบ่งกลุ่มอาการที่น่าสนใจมากเลย
ๆ ร่างกาย
อ๋อ
ซึ่งมันทำให้คนที่เป็นโรคต่างกัน แต่อาการคล้ายๆกันเนี่ยสามารถเห็นภาพร่วมกันได้ กลุ่มแรกที่เขาพูดถึงคือกลุ่มที่ร่างกายไวต่อความหนักของการใช้แรงค่ะ
โอ้โห แค่ชื่อกลุ่มก็เห็นภาพเลยนะครับ กลุ่มนี้จะรวมถึงคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อย่างหอบหืด โรคปอดเรื้อรัง
หรือแม้แต่ผู้ป่วยมะเร็งบางชนิดหลังการรักษาที่รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม
ครับ ลักษณะเด่นที่ผู้เขียนอธิบายคือ ขาก็ยังไหว แรงก็ยังเหลือ แต่แค่เร่งความเร็วขึ้นนิดเดียว หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนจะหลุดออกมา หายใจไม่ทันเหมือนมีใครมาปิดสวิตช์ระบบหายใจดื้อๆเลย
นั่นคือความไม่สอดคล้องกันที่ชัดเจนมาก ระหว่างความรู้สึกของกล้ามเนื้อ กับการทำงานของระบบหัวใจและปอด ผู้เขียนใช้คำว่า ร่างกายของคนกลุ่มนี้ไม่ชอบการเร่ง ไม่ชอบการกระชากค่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าร่างกายมีปุ่มฉุกเฉินที่ไวเป็นพิเศษ พอเรากดคันเร่งเร็วไปนิดเดียว สัญญาณเตือนภัยก็ดังลั่นไปทั้งระบบแล้ว
เหมือนเป็นระบบเตือนภัยที่ตั้งค่าความไวไว้สูงกว่าปกติมาก ๆ เลยนะครับ จากที่คนอื่นอาจจะแค่รู้สึกว่า เออเริ่มเหนื่อย แต่สำหรับคนกลุ่มนี้ร่างกายอาจจะตีความไปแล้วว่าเป็นภาวะอันตราย
และนั่นเป็นกลไกป้องกันตัวเองที่สมเหตุสมผลของร่างกายนะคะ เพราะเมื่อระบบหลักอย่างปอดหรือหัวใจมีกำลังสำรองไม่เท่าเดิม ร่างกายก็เลยต้องส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้เราผลักดันตัวเองไปจนถึงจุดที่ระบบจะล้มเหลว การที่ร่างกายส่งเสียงดังก็เพื่อบอกว่าพอแล้วนะ เท่านี้พอนะ
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพการตอบสนองแบบนี้แล้ว มันก็โยงไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งได้เลย ถ้ากลุ่มแรกคือการตอบสนองต่อความหนักแบบเฉียบพลัน แล้วกลุ่มที่ผู้เขียนเรียกว่าร่างกายรับความเครียดได้น้อยเลยครับ มันต่างกันยังไง
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีค่ะ กลุ่มนี้จะมองภาพกว้างขึ้นคำว่าความเครียดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความเครียดทางจิตใจนะคะ แต่รวมถึงความเครียดทางกายภาพทุกอย่างเลย
อ๋อ หมายถึงทั้งระยะทาง อากาศร้อนอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่ไกลขึ้น อากาศที่ร้อนจัด หรือการซ้อมที่หนักหน่วงต่อเนื่อง กลุ่มนี้จะเห็นภาพชัดในคนที่เป็นเบาหวาน ที่น้ำตาลแกว่งง่าย หรือคนที่มีภาวะฮอร์โมนไม่สมดุลอย่างไทรอยด์หรือผู้ป่วยมะเร็งที่ร่างกายโดยรวมยังเปราะบางอยู่ค่ะ
ผู้เขียนเล่าประสบการณ์ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ คือวันที่วิ่งหนักๆมาเนี่ย วันรุ่งขึ้นไม่ได้รู้สึกดีเลย แต่กลับล้าไปทั้งวัน เหมือนโดนดูดพลังงานไปจนหมดเกลี้ยงเลยครับ
ใช่ค่ะ และมุมมองที่ผู้เขียนเสนอนั้น เปลี่ยนวิธีคิดไปเลย เขาบอกว่าการวิ่งของคนกลุ่มนี้ต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากการท้าทายร่างกาย มาเป็นการให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยต่างหาก
รู้สึกปลอดภัย
เพราะภาวะของโรคทำให้ระบบเผาผลาญและฮอร์โมนอยู่ในโหมดที่ต้องระแวดระวังอยู่แล้ว การออกกำลังกายที่หนักเกินไปจึงไม่ใช่ความท้าทายที่ดี แต่เป็นภัยคุกคาม ที่ทำให้ร่างกายต้องเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด และใช้พลังงานสำรองทั้งหมดจนหมด
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า การวิ่งคือการเอาชนะขีดจำกัดไปเป็นการวิ่งคือการสร้างความไว้วางใจเลยนะครับ มันคือการบอกร่างกายว่า ไม่เป็นไรนะ เราจะไปกันเบาๆ นี่ไม่ใช่เรื่องฉุกเฉิน
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการพิชิตไปสู่การประคับประคอง และนั่นนำเราไปสู่กลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นผลพวงที่ตามมาโดยตรงจากความเปราะบางนี้ นั่นคือกลุ่มที่การฟื้นตัวช้ากว่าคนทั่วไป
กลุ่มนี้ผมนึกถึงคนที่เป็นโรคในกลุ่มแพ้ภูมิตัวเอง อย่าง SLE หรือข้ออักเสบเรื้อรัง ที่การอักเสบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ รวมถึงผู้ป่วยมะเร็งหลังทำเคมีบำบัด หรือฉายแสง หรือคนที่มีภาวะอ่อนล้าเรื้อรัง อาการเด่นๆ คือ วันนี้วิ่ง แทนที่พรุ่งนี้จะสดชื่น กลับกลายเป็นว่าร่างกายเหมือนปิดสวิตช์ไปเลย อาจจะล้าไป2-3วัน หรือรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ ติดเชื้อง่ายขึ้นด้วย
และนี่คือจุดที่ทำให้หลายคนรู้สึกแย่กับตัวเองมากที่สุดเลยนะครับ ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่า หลายคนจะเริ่มคิดว่าตัวเองอ่อนแอ ไม่สู้ หรือแม้กระทั่งขี้เกียจซึ่งมันบั่นทอนจิตใจมาก
ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยแม้แต่น้อยค่ะ มันเป็นแค่กลไกของร่างกายที่ต้องการเวลาและทรัพยากรในการซ่อมแซมตัวเองมากกว่าคนทั่วไป กระบวนการฟื้นฟูของพวกเขามีไทม์ไลน์ที่แตกต่างออกไป
อืม
การพยายามฝืนวิ่งทั้งที่ยังไม่ฟื้นตัวดีก็เหมือนกับการไปขัดจังหวะช่างที่กำลังซ่อมบ้านอยู่ทำให้เขาต้องรื้อแล้วเริ่มทำใหม่ทั้งหมด มันยิ่งเปลืองพลังงานและทำให้การซ่อมแซมช้าลงไปอีก
แสดงว่าสำหรับคนกลุ่มนี้ การพักไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการซ้อมเลยก็ว่าได้
อาจจะบอกได้ว่าสำคัญกว่าการวิ่งด้วยซ้ำค่ะ เพราะการพักที่มีคุณภาพคือสิ่งที่ทำให้การวิ่งครั้งต่อไปเป็นไปได้ และทำให้ร่างกายค่อยๆ เรียนรู้ที่จะไว้ใจเรา ว่าเราจะไม่พามันไปพังอีก
การสร้างความไว้วางใจนี่เป็นธีมหลักที่ร้อยเรียงทุกกลุ่มอาการแล้วนะครับ แล้วกลุ่มที่4ล่ะครับ กลุ่มที่เรียกว่าระบบประสาทรวนง่าย กลุ่มนี้อาการเป็นอย่างไรครับ
รู้สึกมึนๆ งงๆอะค่ะ
ครับ ลักษณะเด่นที่ผู้เขียนเล่าคือความเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางวันวิ่งได้ดีมาก แต่บางวันทำเหมือนเดิมเป๊ะๆกลับรู้สึกว่าไม่ไหวเอาซะเลย ผมชอบประโยคที่เขาใช้มากเลย เขาบอกว่ามันเหมือนกับร่างกายมันงงว่านี่กำลังวิ่งอยู่หรือเปล่า
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมากค่ะ เพราะมันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คือระบบการสื่อสารระหว่างสมองกับร่างกายมันไม่เสถียร พอเราเริ่มวิ่งเร็วไปหรือหนักไปนิดเดียว ระบบอาจจะตีความสัญญาณผิดพลาดทันที จากที่ควรจะเป็นแค่การออกกำลังกาย กลับถูกแปลความหมายว่าเป็นภาวะฉุกเฉินหรืออันตราย
พอร่างกายเข้าใจว่ามีภัยคุกคาม มันก็สั่งการโหมดเอาตัวรอดทันทีเลย หัวใจเต้นเร็ว หายใจหอบ ทั้งที่จริง ๆ กล้ามเนื้อยังไหวอยู่เลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการที่ระบบควบคุมอัตโนมัติทำงานผิดเพี้ยนไป ดังนั้นเป้าหมายของการวิ่งสำหรับคนกลุ่มนี้ จึงลึกซึ้งกว่าแค่การฝึกกล้ามเนื้อ แต่มันคือการค่อยๆ สอนให้ระบบประสาทกลับมาเรียนรู้และตีความสัญญาณการออกกำลังกายให้ถูกต้องอีกครั้ง เหมือนจูงมือเขาและบอกช้าๆว่า นี่คือการวิ่งนะ ไม่ใช่การหนีเอาตัวรอด
การฝึกระบบประสาทใหม่นี่เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับ และมันก็พาเรามาถึงกลุ่มสุดท้าย ซึ่งผมว่ามันเป็นบทสรุปทางความรู้สึกของทุกกลุ่มที่ผ่านมาเลย นั่นคือกลุ่มที่ความก้าวหน้าไม่เป็นเส้นตรง
ใช่ค่ะ ลักษณะนี้พบได้ในโรคเรื้อรังแทบทุกชนิดเลย คือกราฟชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรงที่พุ่งขึ้น บางช่วงอาการก็ดีขึ้น วิ่งได้ดีขึ้น แต่จู่ๆก็มีช่วงที่แย่ลง ทั้งๆที่เราก็ซ้อมเหมือนเดิมทุกอย่าง มันเป็นภาวะที่ควบคุมไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
และนี่คือกับดักทางความคิดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับนักวิ่งเลยนะครับ เพราะวัฒนธรรมการวิ่งมักจะสอนให้เราวัดผลจากตัวเลข จากเพส จากระยะทางที่เพิ่มขึ้น พอเจอภาวะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เข้าไป มันท้อใจได้ง่ายมากๆ
ตรงนี้คือจุดที่ผู้เขียนให้มุมมองที่ทรงพลังที่สุดในบทความเลยค่ะ เขาบอกว่าสำหรับคนที่มีโรคเรื้อรัง เราต้องโยนนิยามความก้าวหน้าแบบเดิมๆทิ้งไปให้หมด เลิกเอากราฟสวยๆของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง
ใช่เลย ประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเขาบอกว่า การพัฒนาสำหรับเราไม่ใช่เพสที่เร็วขึ้น หรือวิ่งได้นานขึ้น แต่คือการที่วิ่งแล้วอาการแย่น้อยลง หรือไม่มีอาการทางลบเลย นั่นก็ถือเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่แล้ว
นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะคะ จากการมองไปข้างหน้าเพื่อทำลายสถิติ เป็นการมองย้อนกลับมาที่ร่างกายตัวเอง เพื่อประเมินคุณภาพของประสบการณ์ ถ้าวันนี้เราวิ่ง แล้วพรุ่งนี้เราไม่ล้าเท่าเดิม ไม่ปวดหัว ไม่มีอาการของโรคกำเริบ นั่นแหละค่ะ คือชัยชนะที่แท้จริง มันคือความก้าวหน้าในเชิงคุณภาพชีวิต ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนนาฬิกา
พอได้เห็นภาพรวมของทั้ง 5 กลุ่มอาการแล้ว มันชัดเจนว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่การวิ่ง แต่เป็นการวิ่งที่มากเกินไปสำหรับสภาวะร่างกายของเราในวันนั้นๆ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ทางออกหรือบทสรุปที่ผู้เขียนเสนอไว้คืออะไรครับ เขาแนะนำให้รับมือกับมันยังไง
บทสรุปนั้นฟังดูเรียบง่าย แต่ทำได้ยากยิ่งค่ะ ผู้เขียนบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ตาม วิธีรับมือที่ดีที่สุดคือ วิ่งเบา วิ่งช้า และวิ่งเท่าที่ไหวจริง ๆ ค่ะ
ผมชอบที่เขาขยายความต่อนะครับ เขาไม่ได้หมายถึงเบาแบบฝืนทน หรือช้าแบบกัดฟันสู้ แต่มันคือการวิ่งในระดับที่ร่างกายต้องไม่ตั้งการ์ดสู้กับอะไรเลย เป็นการวิ่งที่ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยอย่างแท้จริง
และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เขาก็ได้ให้หลักการง่าย ๆ 5 ข้อไว้เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางค่ะ
เรามาลองไล่เรียงกันไปทีละข้อเลยดีกว่า ข้อแรกวิ่งในระดับที่ยังคุมลมหายใจได้ อันนี้คลาสสิกแต่จริงเสมอเลยนะครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณแรกสุดที่บอกว่าเรายังอยู่ในโซนที่ปลอดภัย ร่างกายยังจัดการกับออกซิเจนได้อยู่
ข้อที่ 2 ความรู้สึกสำคัญกว่าตัวเลข อันนี้เชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย คือให้ฟังเสียงจากข้างในร่างกายเป็นหลัก นาฬิกาอาจจะบอกว่าเพสดี หัวใจยังไม่สูง แต่ถ้ารู้สึกไม่ดีก็คือไม่ดี ต้องเชื่อความรู้สึกนั้นค่ะ
ข้อที่ 3 วิ่งแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไม่แย่ลง ข้อนี้เหมือนเป็นบททดสอบสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดเลย ว่าการวิ่งของเราในวันนั้นมันพอดีหรือมากเกินไป ถ้าวันรุ่งขึ้นเรารู้สึกแย่ลง แสดงว่าเราอาจจะข้ามเส้นไปหน่อย
และนั่นนำไปสู่ข้อที่ 4 ความสม่ำเสมอเล็กๆ ดีกว่าความตั้งใจใหญ่ ๆ การวิ่งเบาๆ สั้นๆ แต่ทำได้เรื่อยๆ จะช่วยสร้างความไว้วางใจให้ร่างกายได้ดีกว่าการอัดซ้อมหนักๆ นานๆ ครั้ง แล้วก็ต้องพักยาวเป็นสัปดาห์เพราะอาการกำเริบ แบบนั้นร่างกายจะมองว่าการวิ่งคือศัตรูค่ะ
และข้อสุดท้ายซึ่งก็คือการตอกย้ำหัวใจของเรื่องนี้อีกครั้ง ความก้าวหน้าเท่ากับอาการลบน้อยลง เปลี่ยนหน่วยวัดความสำเร็จของเราเสียใหม่ ให้เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งกับตัวเองในอดีต
ทั้ง 5 ข้อนี้คือกรอบความคิดที่จะช่วยเปลี่ยนการวิ่ง จากการต่อสู้ให้กลายเป็นการคืนดีกับร่างกาย เป็นการค่อยๆ สร้างบทสนทนาใหม่กับร่างกายของเราเอง
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าหลายคนคงสงสัยและผู้เขียนก็หยิบยกขึ้นมาตอบด้วย คือ แล้วมันมีโรคอะไรที่ห้ามวิ่งเลยไหม
และคำตอบที่ตรงไปตรงมาและจริงที่สุดจากผู้เขียนก็คือ ไม่มีคำตอบกลางที่ใช้ได้กับทุกคน นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับค่ะ โรคเดียวกัน แต่อาการคนละแบบ อยู่ในระยะการรักษาที่ต่างกัน ใช้ยาคนละตัว มีพื้นฐานร่างกายและการฟื้นตัวไม่เหมือนกันเลยแม้แต่น้อย
ผู้เขียนเปรียบเทียบได้ดีมากว่า ขนาดคนเป็นมะเร็งชนิดเดียวกัน การรักษายังต้องออกแบบเป็นรายบุคคลเลย แล้วเรื่องละเอียดอ่อนอย่างการออกกำลังกาย จะใช้สูตรสำเร็จเดียวกันสำหรับทุกคนได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายจึงต้องมาจากบทสนทนา 3 ทาง คือระหว่างตัวเรา ร่างกายของเราและคุณหมอที่ดูแลเราเท่านั้น ไม่มีใครบอกได้ดีกว่านี้อีกแล้ว
ครับ พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ผมรู้สึกว่าบทสรุปสุดท้ายที่ผู้เขียนทิ้งไว้ มันไม่ได้เป็นแค่เทคนิคการวิ่ง แต่มันเป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตร่วมกับโรคเรื้อรังเลย
ใช่ค่ะ แก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้คือการวิ่งสำหรับผู้มีโรคเรื้อรัง มันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะร่างกาย ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือพ่ายแพ้ แต่มันคือการยอมรับและเริ่มต้นค้นหาจังหวะที่แตกต่าง ซึ่งเป็นจังหวะของเราเองโดยเฉพาะ จังหวะที่ร่างกายของเรารับไหวและรู้สึกดีกับมัน
มันคือการเปลี่ยนคำถามในใจของเรา จากเดิมที่เคยอาจจะถามว่าเราจะวิ่งให้เร็วขึ้นได้อย่างไร
ไปสู่คำถามใหม่ที่ลึกซึ้งกว่านั้นว่า เราจะวิ่งอย่างไรให้ร่างกายและตัวเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้ง หรืออย่างที่ผู้เขียนใช้คำที่สวยงามว่าให้ร่างกายเริ่มไว้ใจกันอีกครั้ง
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ ครับ และผมขอปิดท้ายด้วยข้อความที่ให้กำลังใจมาก ๆ จากบทความต้นทางนะครับ ผู้เขียนทิ้งท้ายไว้ว่า แค่การที่เรายังอยากจะวิ่ง ยังอยากจะขยับร่างกายและยังพยายามที่จะเรียนรู้ และฟังเสียงร่างกายของตัวเอง นั่นก็ถือว่าเราไม่เคยยอมแพ้แล้ว และสำหรับผู้ฟังที่กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อยู่ บทความนี้ชวนเรานิยามความก้าวหน้าในการวิ่งเสียใหม่ว่า ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือการมีอาการในแง่ลบที่น้อยลง ถ้าเราลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับแง่มุมอื่นๆ ของการใช้ชีวิตกับโรคเรื้อรังล่ะครับ บางทีการนิยามวันที่ดี อาจจะไม่ใช่แค่วันที่เราทำอะไรได้เยอะ แต่เป็นวันที่ร่างกายของเรากับใจของเราไว้วางใจกันมากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับ